โรงเรียนไหนๆ,หนๆก็มีคนชื่อเมย์เมลีดเมเนิร์ดหรือเมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆเมยไหนวะเออเมไหนแลแ้วเมไหนอะ่ะก็เมไหนนั่นแหละชื่อมันคนดีน้านิ่งๆไม่ค่อยคุยกักใบใครอ่ะเมไหนเธ<ห><ห>อมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนนี้เธอจะใจเต้นแรงรุกคขาดและเมื่อเธอใจเต้นแรงเสียงไรอ่ะก็จะปล่อยกระแสะไฟฟ้าออกมาแบบนี้เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอ่ะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอแค่แสลบอ่ะชาร์จมือถือได้ปะ่ะเอาไปเก็บเลยแปะเราเห็นแกมองพี่เฟมอยู่บ่อยๆอะ ชอบพี่เขาเหรอต้องไม่มไหนเย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะแกพี่เฟมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ยพี่เฟมไข่เกียมแน่เลยว่ะไม่มั่นใจเลยอ่ะเอาน้ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่ไฟจะไม่ชอ็อตพี่เฟมอะไม่ใช่เรื่องชอ็อตแล้วไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงดีอะพี่เฟมอะ่ะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิ่มพวกนี้หรอก แค่ยิ้มอ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีไหมพี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะถ้าวิ่งแข่งชนะน้องเมย์เป็นแฟนพี่นะ เมไหนไฟแรงเฟ้อคิดจะชอบพี่เฟมเหรอเป็นแค่เมไหน่ะก็น่าจะรู้ตัวนะว่าควรอยู่แค่ตรงไหนอยุ่นะเม่หนีเล้วกูเมลิดหนึ่งตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุก